ในรอบที่แล้วนะฮะว่าปิโตรเคมีเนี่ย ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่ามีการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ แล้วก็จะถือได้ว่าเป็น bottom ของ cycle มันนะครับ อย่างที่รอบที่แล้วผมก็มีการประมาณการว่าการแข่งขันเนี่ยมันลงมาถึงจุดที่ผู้ผลิต ไม่สามารถที่จะ ลงราคาไปได้อีกแล้ว ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยเป็นไตรมาสที่ประเทศจีนเนี่ย มีกำลังผลิตใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วมาจริงๆนะครับมาด้วยปริมาณที่เยอะมากนะครับ ก็จะเห็นว่า ออกออกมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกมาเยอะ อย่างที่เมื่อกี้ผมคาดการไว้ว่าบอกว่าการออกมาเยอะเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะลดราคาลงไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว สิ่งที่ตามมาที่เห็นอันนี้ก็คือว่าผู้ผลิตที่มีต้นทุนที่สูงนะครับไม่ competitive ไม่สามารถแข่งขันได้เนี่ย เขาก็ลดกำลังผลิตกันนะครับจะเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยกำลังผลิตในในภูมิภาคนี้เองเนี่ยหายไปถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันหายไปได้ยังไงก็เพราะว่าหลายประเทศเลยนะครับประกาศหยุดอย่างไม่มีกำหนดนะครับอันนี้ก็พูดตามตรงว่ามันก็คล้ายๆกับ แอล เอส พี เรานะครับที่โครงการในเวียดนามที่ต้นทุนที่มันสูงแล้วเราดูแล้วการหยุดดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย demand weak นะครับในขณะที่ supply เพิ่มมากขึ้นแต่ margin มันไม่ลงนะครับมันทรงๆมันทรงๆอยู่นะครับ ทาง เอส ซี จี Chemicals เองเนี่ยเหตุการณ์ในลักษณะนี้เองเนี่ยเพราะฉะนั้นก็แปลว่า ผลประกอบการของพวกผมถ้าผมทำเหมือนแบบเดิมเนี่ยมันออกมามันก็จะจะคล้ายๆกับไตรมาสสี่ แต่ว่าตัวเลขที่ที่ตะกี้ทางพี่โป้งโชว์เองนะฮะถ้าดูรายละเอียดในส่วนของใน Chemicals เองเนี่ยอันนี้มันดีขึ้นนะครับก็หลักๆเราเราก็ทำในเรื่องของการลด cost นะครับเรื่องของการทำ working cap ให้มันลดลงนะครับต้นทุนค่าการบริหารงาน เอส จี แอนด์ เอ ต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ปรับลดลงในขณะที่เรายังสามารถคงการขายของของเรานี้อยู่ได้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าดูถัวเฉลี่ย การเดินโรงงานเราเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยของผู้ผลิตในเอเชียนะครับก็ก็ยืนยันว่า asset ที่เมืองไทยเนี่ยยังมีความสามารถในการแข่งขันอยู่ ได้นะครับในขณะที่ bottom ของ cycle แล้วเองเนี่ยเรายังสามารถเดินการผลิตได้เยอะนะครับแต่พูดถึงตัวกำไรอาจจะไม่เยอะนักแต่ว่ากระแสเงินสดที่เข้ามาเองเนี่ยก็มากขึ้นนะครับอีเทนที่ใช้อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยนำเข้าจาก ยู เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองเองเนี่ยที่เราคุยกันมาโดยตลอดว่า เอ พี พี เนี่ยมันมีเทคโนโลยีใหม่เมื่อหลายปีก่อนที่เรียกว่า พี พี Propane Dehydrogenation ก็แปลว่าเอาโพรเพนเอามาเอาเอามาทำให้มันแตกตัวแล้วก็ออกมาเป็น พี พี นะครับ เขาเอาโพรเพนมาจาก ยู เอส เนี่ยเกือบ ยี่สิบ ล้านตันนะครับ เกือบ ยี่สิบ ล้านตันแปลงเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ยมันก็ใกล้ๆ ยี่สิบ ล้านตันนะครับบวกกับที่เมื่อกี้ผมบอกว่า อีเทนเนี่ยเอาเข้ามา ห้า ล้านตัน แล้วถ้ารัฐบาลจีน บอกว่าขึ้นภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่าวัตถุดิบที่จะต้องเอามาใช้ทำปิโตรเคมีของประเทศจีนเนี่ยจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นมามโหฬารเลยสูงจนเขาไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้นะครับก็เอาเป็นว่า ผมดูเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันจะออกหัวออกก้อยจีนจะสามารถกลับมาเดินโรงงานทั้งใหม่ทั้งเก่าเป็นไปตามแผนเขาได้หรือเปล่าถ้าได้ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นผลลบต่อ อุตสาหกรรมก็แปลว่ากำลังผลิตยังมาเหมือนเดิมนะครับแน่นอนความต้องการใช้เองเนี่ยอันนี้มันอ่อนตัวลงนะครับเพราะว่าจากความไม่แน่นอนแล้วก็จากที่ทั่วทั้งโลกเลยเนี่ยครับตอนนี้ก็พยายามจะรัดเข็มขัดพยายามจะลดสต็อกลีนทั้งหลายเองเนี่ย demand ก็จะมีปัญหา แต่ไตรมาสสองเนี่ยเป็นไตรมาสที่ ที่ผมเรียกว่า กำลังปรับตัวนะครับกำลังปรับตัวกันอยู่ก็จะเห็นว่าประกาศตุ้มเดียวปุ๊บราคาน้ำมันลงสิบเหรียญนะครับ แนฟท่าซึ่งเป็นวัตถุดิบก็ลงมาเป็นร้อยเหรียญนะครับสิ่งที่ตามมาที่เราเห็นชัดๆก็คือว่า spread ของปิโตรเคมีเนี่ยมันดีขึ้นมาในทันทีนะครับดีขึ้นมาถึงก็ระดับประมาณสักร้อยเหรียญนะครับพอเห็นอย่างนี้ฟังปุ๊บเองเนี่ยทุกคนก็คิดว่ารวยแน่นอนนะครับ chemical รวยนะครับใครอยู่ปิโตรเคมีรวยแน่นอนนะครับแต่ปัญหานี่มันคือว่า ราคามัน spread มันดีแต่ไปขายใครครับเพราะว่า ไม่มีคนซื้อพอวัสดุพอวัตถุดิบมันลดต่ำลงเองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีฐานลูกค้าไปทั่วโลกเลยนะครับเรามองเหตุการณ์ว่าแบบนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้เอา เอาสินค้าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ลูกค้าแต่ละรายที่ครอบคลุมตลาด ไปทั่วๆแล้วก็โดยเฉพาะตลาดโดเมสติกของแต่ละประเทศนะครับแล้วก็ตลาดที่ เราคาดว่ามีผลกระทบน้อยอย่างเช่นในญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า ในญี่ปุ่นเองเนี่ยพื้นฐานเขาเรื่องทำการทำแพคเกจจิ้งการทำชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยอันนี้เขาวางแผนล่วงหน้ายาวเราก็ต้องบอกว่าไตรมาสสองเราทำได้ดีนะฮะก็สามารถไปช่วงชิงนะต้องบอกว่าช่วงช่วงชิงการขายของในไตรมาสสองแล้วก็มีต้นทุนการบริหารต้นทุนเนี่ยที่ดีขึ้นด้วยจากวัตถุดิบที่ลดน้อยลงนะครับสิ่งที่ผมเห็นในไตรมาสสองที่แน่ๆก็คือว่าเราขายมากขึ้นมากกว่าไตรมาสหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รับประกันนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันจะ ไปต่อเนื่องไปถึงทั้งปีนะครับอย่างที่ผมเรียนคือว่าปัจจัยการ เมืองระหว่าง ยู เอส กับจีนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันมันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบต่ออุตสาหกรรมเราอันนี้ก็ยังเฝ้ามองดูอยู่นะครับแต่ว่า ผมเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบว่า พวกเราเฝ้าดูเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ การทำงานในช่วงนี้เหมือนกับตั้งวอลลุ่มตลอดเวลานะครับ ทุกหน่วยงานเรามาร่วมมืออยู่ที่เดียวกันนะครับแล้วก็ ข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยเราแชร์กันหมดเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็ดูโอกาสใน ในทางตลาดเองเนี่ยตลอดเวลานะครับไม่ว่าการซื้อวัตถุดิบวันนี้ซื้อไม่ซื้อล็อกราคาหรือว่าจะปล่อยราคาให้มันลอยไปหรือว่าควรจะรับออเดอร์เพิ่มออเดอร์ที่มาเนี่ยเข้าหรือไม่เข้าถ้าไม่เข้าจะทำยังไงนะครับเราทำงานแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็เราจาก บุคลากรเราจากประสบการณ์เราเองเนี่ยผมคิดว่าคลื่นแรงนะครับแต่ว่าเราคิดว่าเรามีลูกเรือมีกัปตันเรือที่พร้อมนะครับก็คิดว่า ถ้าถ้ามันผ่านไปในไตรในครึ่งปีหลังนะครับถ้ามันถ้ามันบาดเจ็บ เราก็คิดว่าเราน่าจะเจ็บน้อยกว่าคนอื่น